สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Ford Ranger นะฮะ เป็น Ford Ranger T6 นะฮะ ปีประมาณ 2012 นะครับ เดี๋ยวทำการสแกนนะครับ มาด้วยอาการไฟหน้านะครับ ทั้งสูงและต่ำไม่ติดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะจะทำการแก้ไขนะครับ ให้ไฟหน้าทั้งสูงและต่ำกลับมาติดเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่เจอปัญหานี้เดี๋ยวรอรับชมคลิปที่ 2 ครับ โอเคนะครับ กลับมารับชมได้ครับกับ Ford สีน้ำเงินคันนี้ T6 นะฮะ จัดการแก้ไขนะครับ ให้ใช้งานไฟหน้าทั้งสูงและต่ำติดได้เหมือนเดิมนะครับ โดยการผ่านสวิตช์นะฮะสวิตช์ตำแหน่งนี้ฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะจะให้ดูนะฮะ ช่างเข้าไปข้างในแล้วครับ เนี่ยสวิตช์ตำแหน่งนี้นะครับ เราทำขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สามารถที่จะเปิดทั้งไฟหรี่ได้นะครับ แล้วก็เปิดทั้งไฟหน้าได้ ส่วนสูงต่ำนี่ฮะ เปิดที่ตัวนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ไฟดับเนื่องจากเราปิดประตูแล้วนะครับ ประตูจะเปิดพร้อมกับหัวตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเราเปิดประตูดูนะฮะ ผมเปิดประตูไฟติดนะครับ ปิดประตูนะครับ แบบนี้ฮะ เดี๋ยวจะรอ dimmer เดี๋ยวจะดับอัตโนมัตินะครับ หรือเมื่อเราสั่งล็อกกุญแจก็จะดับนะครับ เดี๋ยวผมดึงกุญแจมาก่อนนะครับ นี่ฮะ ผมกดล็อกนะฮะ ดูนะครับ ดับไปแล้วฮะ พอเปิดกุญแจไฟติดเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เซ็นเซอร์ทุกอย่างทำปกตินะฮะ ตอนนี้ ช่างบิดลูกบิดแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟติดปกติแล้วนะฮะ ทั้ง ซ้ายและขวานะครับ ของเดิมมาไม่ติดเลยนะครับ เปิดไฟสูงครับ ยกไฟสูงมาแล้วนะครับ เปิดไฟต่ำครับ ไฟต่ำนะครับ เปิดสปอตไลท์ครับ สปอตไลท์ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะที่ประตูนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมปิดประตูนิดนึงครับ จะได้มองเห็นว่าไฟ เวลายกไฟสูงแล้วขึ้นไหมนะครับ ยกไฟสูงครับ นี่ฮะขึ้นปกติแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะเรียบร้อยนะฮะสำหรับใครที่ใช้ T6 แล้วไฟหน้าดับนะฮะไม่ว่าจะเป็นดับ ทั้งไฟสูงและไฟต่ำหรือดับข้างเดียวนะครับ หรือดับเฉพาะไฟต่ำ เรารับแก้ไขนะครับ ใครเจอปัญหานี้ inbox มาสอบถามกัน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ